โยเรามากันอีกข้างนะครับ คลิปนี้อ่ะคุณลูกค้า โอ้ข้างนี้มีขี้หูนี่ดูพฤติกรรมของคุณลูกค้าที่คุณลูกค้านี่มีเครื่องมือแคะเองเลยนะครับ นั้นเขาก็จะเลยมีขาวๆตอนนี้ไอ้ที่เป็นขุยๆเนี่ยผมสันนิษฐานว่าเป็นอยู่สองอย่างหนึ่งก็คือที่สีเหลืองๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือขี้หูที่มันแห้ง ส่วนไอ้ที่เป็นบางๆขาวๆที่อยู่ด้านในเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็น ไอ้เซลล์ผนังของหูเนี่ยที่มันด้านแล้วมันตายแล้วเขาขุยออกมาแล้วก็เลยเป็นสีขาว เพราะบางคนบอกมันจะเป็นเชื้อราเปล่าเชื้อราที่ผมเคยเห็นในหูเนี่ยมันไม่เป็นสีขาวนะครับ มันจะเป็น สีดำๆเข้มๆนะครับ แต่อาจจะมีเชื้อราขาวบอกไม่รู้ผมไม่รู้เดี๋ยวนี้ต้องลองไปถามหมอดู เพราะไอ้ตรงนี้ตอบไม่ได้ครับคนที่ถามมา ผมเลือกตอบในนี้แล้วกัน ส่วนบางคนที่ถามผมว่า เอาแล้วที่เคยบอกว่าเอาไม้เสียบลูกชิ้นมาพันแล้วพันสำลีไปปั่นหูได้ด้วยเหรอปั่นได้ครับทำแบบเดียวกันทำเหมือนที่ปั่นกับส้อมเนี่ยแหละครับ ก็หูใครหูมันก็กะระยะเอาเองก็ลองปั่นดูครับปั่นแค่นั้นก็โอ้ยแค่นั้นก็มันโคตรแล้ว ออกมาแล้ว นี่ผมเคาะออกนี้ดีกว่าง่ายดี เคาะกับขาตั้งกล้องเนี่ยแหละไม่ต้องไปเคาะกับอย่างอื่นเลย เอาละ มุมนี้ก็จะได้เห็นกันชัดๆว่าแคะหูเล่นๆเป็นไงตอนนี้ผมจะเดินไปใกล้แก้วหูข้างในละ ใกล้แก้วหู จากที่ดูไม่มีนะครับ ตอนนี้ผมก็มาขูดข้างนอกขูดข้างนอกเนี่ยผมเหมือนวาดดินสอเลยอะ เหมือนระบายสีเลยอะปึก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 ขูดออกมาเพราะว่าคุณหูคุณลูกค้าคนนี้แข็งแรงอยู่แล้ว ผมจะใช้คำว่าด้านก็ไม่ถูกนะครับผมใช้คำว่าแข็งแรง <laughs> ก็คุณลูกค้าเล่นขูดแบบคือถ้าไอประมาณที่ผมทำอยู่เนี่ยไปทำกับคนอื่นเนี่ยก็คือเขาแหกปากกันไปแล้วอะครับแต่คุณลูกค้าแบบ มันมากเลยอะผมก็ เนี่ยเป็นลูกค้าที่มีหูแข็งแรงที่สุดเลยครับตั้งแต่ผมแคะมา ชื่ออะไรอะโทรมา
ในการปลุกปิดกดปิดเลยครับ
อ๋อกดปิดเลยลูก นาฬิกานี่ปลุกไว้หาเมียน้อยใช่ไหมครับ อ่ะ
ดูวิ่ง
ไม่ใช่เหรอ
ดูวิ่งดูวิ่ง
อ๋อดูวิ่งเหรอ ออกกำลังกายเหรอครับไม่ใช่เรื่องอนุภรรยาใช่ไหม
ไม่มี
ไอ้แล้วจริงหรือเปล่าครับที่ว่าวิ่งไปซื้อน้ำมะพร้าวบ่อยๆอ่ะ ไม่จริงนะ
เขาบอกกินแล้วจะหน้าเด็ก
หน้าเด็กเหรอครับ
กินทุกวันเลยหน้ามันก็ย่นเหมือนเดิมเลย
ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเพิ่งมาเห็นเขาเล่นใน Facebook กันกับไอ้ในไลน์บอกว่ากิน 4-5 ลูกแบบทั้งคืนเลยว่ะบางคนก็บอกว่ายุกไปเยี่ยวไม่รู้จริงไม่จริงอ่ะ ตอนแรกที่ผมซื้อมาผมไม่เข้าใจผมเอามาล้างหน้าว่ะ น้ำมะพร้าวล้างหน้า มุกนี่แป๊กเลย <laughs> มะพร้าวก็ไปล้างหน้าศพครับ แต่ผมว่าไม่น่าจะจริงอ่ะที่เขาบอกว่ากินมะพร้าวแล้วมันจะได้นั่นได้นี่อ่ะ แต่ถ้ายุคลุกเยี่ยวเนี่ยผมเชื่อเลยว่ามีจริงแน่เลย แต่อีกคลิปหนึ่งที่ผมชอบเลยอีแม่ค้านั่นน่ะแม่ค้าที่ขายน้ำมะพร้าวอ่ะ ผมไปดูของคนอื่นมาลงด้วยอีแม่ค้านั่นน่ะแต่งตัวเซ็กซี่มาก
ใส่กางเกงขาสั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใส่กางเกงยีนที่มันเป็นลายเหมือนตะข่ายแล้วเห็น สะโพกด้านข้างอ่ะ ผมดูผมก็ตกใจครั้งแรกผมนึกว่าเป็นคนจีนอะไรอย่างนี้เอาดูทะเบียนรถคนไทยพูดก็เสียงไทยหมดเลยเสียงไทยในฟิล์ม ดูแล้วมันสุดยอดมาก ตอนนี้ผมก็ใช้วิธีถูสลับกับปั่นไปที่แก้วหู ตอนปั่นที่บริเวณแก้วหูผมก็จะทำให้มันทั่วๆแล้วก็ถู มันก็จะออกเป็นเหลืองๆเนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็มีเศษไอ้ที่เป็นผงๆติดออกมาแล้วเราก็เอามาเคาะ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  ช่วงแรกเคาะเสร็จเราก็เอามาใส่ต่อเพราะว่าเราต้องการความชื้นเนี่ยให้มันทั่ว ปลายสำลีจะมีน้ำหนักขึ้นนะครับต้องระวังนะครับไปโดนแก้วหูอย่าให้โดนกระแทกนานนะเจ็บได้นะครับ แล้วก็อุยตาย โดนอีกล้อง ที่เห็นนิ้วดำๆเล็บดำๆนี่ไม่ใช่อะไรเลยนะครับ สกปรกไม่ใช่ครับ <laughs> มันคือยาย้อมผมแหมผมยิงมุกซะกระจายเลย ยาย้อมผมครับยาย้อมผม ส่วนคนที่บอกให้ผมใส่ถุงมือเนี่ยผมทำไม่ได้นะครับถ้าผมใส่ถุงมือแล้วการทำงานผมไอ้จากที่เคยรู้ว่ามันไปถึงไหนคือผมจะสัมผัส ผมจะรู้ว่ามันมีขี้หูไม่มีขี้หูด้วยจากการไอ้ที่ผมดันเครื่องไม้เครื่องมือเข้าไปแล้วมันสะดุดไงครับ พอใส่ถุงมือแล้วผมลองดูแล้ว มันไม่รู้สึกเลย ว่า <laughs> มีขี้หูไม่มีขี้หูไม่เหมือนกันหมดเลย <laughs> ไม่มีความรู้สึกเลยฉะนั้นก็คือยังไงก็เอาขี้หูออกไม่ได้ท่านมองไม่เห็นอ่ะ ก็เลยเอาผมเลยเปลี่ยนครับผมลองดูแล้ว แต่ผมไม่ได้อัดคลิปผมลองดูแล้วว่าไปไม่รอดแน่ผมก็เลยเลิก เท่ากับว่าผมมาซื้อถุงมือมาฟรีเนี่ยแพ็คหนึ่งอ่ะแล้วใครจะรับผิดชอบเนี่ยอยากซื้อต่อไหมถุงมือมีเพียบเลยนะ ซื้อถุงมือมากล่องหนึ่งตั้ง50 อัน ซื้อถุงมืออันหนึ่งแคะหูอันหนึ่งคิดตังค์แค่60ค่าน้ำยาล้างค่านู่นค่านี่ไปปุ๊บนี่ผมเหลือกำไรอะไรเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเอากำไรเนี่ยมาลงจาก YouTube เนี่ย และถ้าอีก5 ปีผมมีคนติดตามสัก100,000เนี่ยตอนนี้ผมจะเป็นแบบ <laughs> ยูทูบเบอร์ ผมคิดไปเลยถ้าไม่ดังก็ไม่ดังอ่ะ <laughs> แต่ก่อนตายผมอยากดังมากเลยอ่ะ มีคนบอกว่าอยากดังแม้ทีเดียวแล้วหายไปเลยยังไงเหรอแก้ผ้าวิ่งว่ะโอ้โหตอนนี้ได้ดังแน่ ใครก็รู้โอ้ยรู้จักหมดแก้ผ้าวิ่งว่ะ ก็เลยนึกถึงไอ้หม่ำแก้ผ้าวิ่งโดนปรับแค่500เองแล้วผมไปแก้ผ้าวิ่งมาแล้วผมจะดังจริงวะเนี่ย <sighs> กลัวแต่เขาบันทึกเอาไว้แล้วเห็นของผมนิดเดียวแล้วตอนนี้จะกลายเป็นขายขี้หน้าถึงวงตระกูลผมหมด <laughs> กลายเป็นแบงค์น้อยเดียว <laughs> นี่ไม่ได้เกี่ยวกับคลิปแคะหูเลยเนี่ยเลื่อยเปื่อยครับ เพราะคลิปนี้มัน ไม่ได้มีขี้หูอะไรแค่เนี่ยมันแค่เพื่อความเพลิดเพลิน แล้วก็แค่ให้ลูกเพจดูกับแฟนคลับดูว่ามันแค่หู ผมถามหน่อยถ้าผมทำเพจเกี่ยวกับแคะหูอย่างเดียวแล้วเอาไปลงเนี่ยมันจะมีคนดูไหมเนี่ยผมอยากรู้ถ้าอยู่ใน Facebook อะ แบบบอกแค่หูอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ย ไม่ได้สิถ้าลงใน Facebook เดี๋ยวมันก็มาตีกับใน YouTube อีก เพราะใน Facebook เนี่ย ไปทำเนี่ยจะโปรโมทนู่นโปรโมทนี่เสียตังค์ให้ Facebook ผมสู้มาลงใน YouTube ดีกว่าหาตังค์กับ YouTube น่าจะง่ายกว่าหาตังค์กับ Facebook Facebook นี่ผมเล่นก็เพราะว่าเวลาเขาจ้างผมมาถ่ายรูป ส่วนไลน์เนี่ยที่ผมเล่นก็เพราะว่าเวลาขายรูปนักวิ่งเนี่ยผมก็ไปขายทางไลน์เขาได้ไฟล์ภาพใหญ่กว่า เอ้า สำลีหมด มาหมดเอาตอนบันทึกภาพเลยนะมึง ก็เตรียมตัวดูช็อตสุดท้ายกันนะ ใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะอย่าลืมนะ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง ห้ามกดข้ามโฆษณาใครขบข้ามโฆษณาเราจะขอให้ ถูกหวยรวยใหญ่ <laughs> ใครจะไปกล้าด่าลูกเพจตัวเองใครจะไปกล้าด่าแฟนคลับตัวเองครับเราไม่เป็นอยู่แล้ว ใช่ใช่วันนี้วันที่15พรุ่งนี้วันที่16ขอให้ถูกหวยกันนะครับ โอ้ยเดี๋ยวก่อนข้างในมันยังไม่เหลืออีกนิดนึง มัวแต่โม้เพลินอ่ะ เดี๋ยวนะข้างบนข้างในยังเหลืออีกนิดนึง โอเค แต่เนี้ยชัวร์ครับ โย่จบไปอีกแล้ว